สวัสดีครับนักธุรกิจแอมเวย์ผมอาจารย์ทัศนัยจารุวัฒนพันธ์นะครับจากภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของธาตุอาหารพืชนะครับซึ่งเป็นสิ่งปัจจัยพื้นฐานเลยสำหรับการเจริญเติบโตของพืช นะครับอันนี้เรามาเริ่มกันเลยอันนี้ในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ด้วยความที่พืชเนี่ยมันเป็นพืชที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองตามธรรมชาติอยู่แล้วหรือที่เราภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า autotroph อันนี้พืชก็จะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานแสง ให้กลายเป็นพลังงานเคมีโดยที่พลังงานเคมีอันนี้ก็คือน้ำตาลที่พืชสร้างขึ้นมาซึ่งเป็นอาหารให้กับพืช อันนี้ในการสร้างอาหารของพืชเนี่ยก็จะเป็นการ เปลี่ยนจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ รวมกับน้ำที่อยู่ในเซลล์พืชร่วมกับแสงที่พืชได้รับมาแล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นน้ำตาลขึ้นมา จากนั้นพืชก็จะนำน้ำตาลนั้นนะครับไปใช้ในกระบวนการต่างๆของพืชเอง เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตทั้งในเรื่องของการแบ่งเซลล์การสังเคราะห์โปรตีนต่างๆซึ่งอยู่ภายในต้นพืชเพื่อให้พืชเนี่ยเอาไปใช้ในการเจริญเติบโตต่อไป คราวนี้ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆนะครับอันแรกก็คือปัจจัยภายในของพืชหรือก็คือพันธุกรรมของพืชนั่นเองแล้วก็ปัจจัยที่2ก็คือปัจจัยภายนอกซึ่งก็คือสภาพแวดล้อมต่างๆเช่นแสงอุณหภูมิธาตุอาหารรวมถึงโรคแล้วก็แมลงด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูที่ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับก็คือธาตุอาหารที่พืชขาดไม่ได้นั่นเองเราก็จะสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆก็คือมหาธาตุหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า macronutrient แล้วก็จุลธาตุหรือ micronutrient นะครับ อันนี้ในการแบ่ง กลุ่มของธาตุอาหารเนี่ยเราก็จะแบ่งตามปริมาณที่พืชดูดเอาไปใช้ หรือปริมาณที่เราสามารถวิเคราะห์พบที่พบได้ในพืชนะครับ โดยทั้งมหาธาตุแล้วก็จุลธาตุเองเนี่ยก็มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตแล้วก็ผลผลิตของพืชจะขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้ นะคะถ้าหากขาดไปอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือจะแสดงอาการผิดปกติให้เราเห็น แต่ว่าอาการที่ผิดปกติเนี่ยครับเราสามารถแก้ไขได้โดยการให้ธาตุที่มันขาดเนี่ยให้เพียงพอก็จะสามารถทำให้พืชเนี่ยสามารถกลับมา เป็นปกติได้ นะครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ กำลัง เข้ามาเยี่ยมชม ในช่องนี้ในวันนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจมากในช่วงภาวะที่แบบเป็นโควิดแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับผมก็ยังเชื่อว่า พวกเราที่เป็นคนที่ทำตลาดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแล้วก็รักผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่คู่กับทุกๆคนมันอยู่ในวิถีชีวิตนะครับแล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่ไม่เคยทำมาก่อนไม่ได้คือทิ้งไปนานนะครับก็จะกลับมาปลูกพืชกันบ้างแล้วล่ะที่บ้านนะครับแต่เชื่อว่าหลังจากจบรายการในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นช่องทางบางแง่บางมุมนะครับ แล้วผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับวันนี้เพราะว่าผมเริ่มเห็นน้องๆบางคนในกลุ่มเห็นบางคนที่อยู่ในเป็น sideline กันดูหน้าตาท่าทางก็น่าจะทำไปทาง artistry นะครับแต่พวกเขาก็ มาปลูกพืชมันกลายเป็นกิจกรรมในครอบครัวมันไม่ใช่แค่ทางธุรกิจ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าทำให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม นะครับแลกเปลี่ยนได้ทั้งสายสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็กับเพื่อนบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับในขณะที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับได้รับเกียรติจากบริษัทแอมเบให้ผมมาแบ่งปันกับเพื่อนๆว่าเราจะเริ่มต้น กับธุรกิจทางด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแล้วก็โอกาสธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วการเริ่มต้นธุรกิจด้วยผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นแบบไหนอย่างไรนะครับก็อยากจะแชร์กับพวกเราอย่างนี้นะครับว่าการเริ่มต้นนั้นไม่ยากเลยก็เหมือนผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะครับข้อแรกก็คือเราต้องมีใจรักก่อนนะครับมีใจรักในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าท่านต้องไปเป็นเกษตรกรนะครับ นะมีใจรักก็หมายความว่ารักในธรรมชาติรักในพืชนะครับรักที่จะกินอาหารที่ปลอดภัยนะครับรักที่จะ ดูแลการคือสิ่งแวดล้อมเหล่านี้รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมดอกไม้ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนโดยส่วนใหญ่นะครับเราก็รักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมที่ดี นะครับแม้ว่าเราไม่ได้ปลูกพืชเป็นแปลงใหญ่ผมเคยชวนดาวไลน์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำไร่ทำนาแต่พอขายไอเดียกันอย่างนี้ชี้ให้เห็นแบบนี้นะครับทุกคนก็จะมีดอกไม้มีต้นไม้มีอะไรของตัวเองดังนั้นเนี่ยนะครับ การดูแลพืชการดูแลพวกนี้นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราพักผ่อนได้ด้วย เนาะเรื่องที่สองนะครับเราควรจะมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ ฉะนั้น เราต้องมีความรู้รู้จักผลิตภัณฑ์ของเราว่าอันนี้ใช้ยังไงมีความพิเศษยังไงยิ่งเรารู้นะครับ ยิ่งทำให้เรามั่นใจ นะครับรู้วิธีการใช้นะครับว่าเขาใช้แบบไหน ใช้เวลาไหนนะครับมีความเข้าใจในพืชถ้าเราจะแนะนำเราก็ควรจะมีความเข้าใจในพืชแต่วันนี้ผมอาจจะแชร์หลายๆพืชแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ ในที่แวดล้อมแต่ละคนแต่ละคนที่ผมพบกับ downline กับ ลูกค้าที่ไปเจอเขาก็จะมีพืชคล้ายๆกันในชุมชนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ฟังอยู่ในแต่ละที่เนี่ยนะครับท่านก็ เอาข้อมูลเอาความรู้นี้ไปใช้ให้เหมาะสมกับพืชของท่านอย่างทางภาคตะวันออกหรือภาคใต้ในสมัยที่เรายังเดินทางกันได้ผมก็มีโอกาสเดินทางไปเพราะฉะนั้นก็จะมีพืชที่มันจำเพาะลงไปนะครับอันนี้ท่านก็ไปปรับนะครับแต่ทางผมทางโซนสุโขทัยเนี่ยก็จะเป็น พืชที่เป็น ไร่นาซะมากกว่านะครับส่วนพืชสวนก็จะน้อยกว่าอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ปรับเอานะครับก็คิดว่าเราสามารถหาข้อมูลหาความรู้หลังจากนี้ไปได้แอมเวย์ก็ทำไว้ให้เราเยอะมากนะครับ แล้วก็ข้อ4นะครับก็ควรจะมีความเข้าใจในปัญหานะครับแล้วก็ความต้องการของลูกค้าด้วย นะครับคือบางทีนะครับเขาต้องการที่จะ ปลูกเพื่อบริโภคหรือปลูกเพื่อ ขายเน้นใบเน้นสีสันเน้นให้ผลผลิตหรือ ขนาดน้ำหนักต้องคุยกันนะครับผมว่าถ้าพอเราคุยกันถึงจุดขายเนี่ยนะครับถ้าเราคุยกันถึงจุดนี้ได้ถึงคุณภาพของพืชได้เนี่ยนะครับ กล้าถามเขานะครับ ท่านจะสามารถปิดการขายหรือแนะนำให้กับลูกค้าได้เริ่มต้นได้มีโอกาสทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เราแล้วเขาจะประทับใจ นะครับ เรื่องที่5นะครับสภาพสิ่งแวดล้อมหรือฤดูการเพาะปลูกความต้องการของตลาดนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญมากถ้าเราจะขายแปลงใหญ่ขายได้เยอะเนี่ยนะครับ ต้องดูราคาถ้าพืชไหนช่วงไหนที่มีราคาดีนะครับตรงกับฤดูกาลนะครับก็ เป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสบางเดี๋ยวนี้พืชบางชนิดทำนอกฤดูแล้วเดี๋ยวนี้มีพืชแปลกๆเยอะนะครับท่านจะเห็นว่า ปีที่ผ่านมาอินทผลัมอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่กันเยอะไปหมดปลูกได้ทุกที่นะครับทุเรียนเนี่ยก็ปลูกได้ทุกที่นะครับแถบ บ้านผมแม้กระทั่งแถบอำเภอน้ำหนาวก็มีปลูกไปทุกคนทุกแห่งวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าในเว็บในเพจต่างๆทางออนไลน์ก็จะมีพืช จากต่างประเทศจากสภาวะแวดล้อมซึ่งเราไม่คิดว่ามันจะปลูกได้ก็ปลูกได้ แต่ว่าปัญหาของพืชเหล่านี้นะครับสำหรับการเจริญเติบโตก็ต้องกินอาหารต้องใช้ธาตุใช้สารอาหาร อันนี้คือจุดสำคัญ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยนะครับมันมีสารอาหารมีธาตุอาหารที่ พืชเอาไปใช้ได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตมีผลต่อคุณภาพของพืชนะครับเทคนิคนะครับในการทำธุรกิจในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็ผมว่าจะสถานการณ์ไหนนะ ก็ต้องใจรักแหละข้อแรกแต่สิ่งสำคัญปัจจุบันเนี่ยมันง่ายก็คือว่าการติดตามลูกค้าเก่าเนี่ยนะครับเราใช้ได้ทั้งออฟไลน์เมื่อก่อนในออฟไลน์เป็นส่วนใหญ่ก็ต้องไปหากัน นะครับไปคุยกันได้ความเชื่อมั่นแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราสามารถมีออนไลน์มันสะดวกจริงๆนะครับ ลูกค้าเราก็เปลี่ยนโปรแกรม Zoom ได้ หรือ LINE เองเขาก็เห็นหน้าได้มีโปรแกรมหลายโปรแกรมที่เราสามารถเขาอยู่กลางทุ่งกลางแปลงพี่ขอดูหน่อยเป็นยังไงโอ้เขาได้อวดนะครับเราได้อธิบายนะครับขอภาพไปแชร์เพื่อนหน่อยได้หมดเลยนะครับสะดวกนะครับแล้วก็การจัดกิจกรรมให้ความรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันในกลุ่มเนี่ยนะครับเราก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นการสร้างกลุ่มไลน์นะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นกลุ่มเกษตรโดยเฉพาะกลุ่มพืชชนิดนี้โดยเฉพาะเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้ที่สนใจในพืชชนิดนี้ชนิด นั้นอย่างเงี้ยนะครับรวมทั้งการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก่งเนื่องจากว่าเรามีเพื่อนหลายๆคนที่เขารู้เรื่องเฉพาะพืชโน้นพืชนี้มาแลกเปลี่ยนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกล้าแนะนำนะครับกล้าเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับให้ลูกค้าเราได้มีโอกาสนะครับได้สัมผัสเกษตรกรเขารู้เองนะครับแล้วก็ใช้ง่ายพืชมันไม่โกหกนะครับฉีดไปฉีดตามขั้นตอนเนี่ยนะครับมันได้ผลอยู่แล้ว